หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ อืม พี่ได้พาทุกคนไปตีกันโบ๊ะบะ แบบเด็กโฟคิง อืมตีกันตะรุมตุมตั้มเฮ้ย ไม่ใช่นะครับ อืมเราก็จะมาเจอพี่นะครับ วันนี้ผมมิสเตอร์โปเตโต้จะพาทุกคนมาเล่นอีก map หนึ่งนะครับ ที่เหมือนกันก็คือ สงครามเด็กช่าง อืม วัยรุ่น กางเกงเฟดนี่ นะครับ เรื่องราวก็จะเป็นหลังจากที่พี่เรียนจบ อืม แล้วก็มาอยู่ในเมืองที่มีแต่อันธพาลจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมไปเลย Let's go it's mo สวัสดีทุกๆคนผมชื่อเชิม หลังจากที่ผมไปเรียนจบจากอาชีวะประชาชื่นมา อืม โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์โปเตโต้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ map สงครามอันธพาล จะเป็นยังไงท่านผู้ชม ผมไม่รอช้านะครับ นี่เอ้ยเหมือนจะมีอาวุธให้เราเลือกโอ้โหยิงกันโบ๊ะบะ เหมือนจะมีอาวุธให้เราเลือกท่านผู้ชมเราจะออกไปข้างนอกเลยว่านี่ พกไทยประดิษฐ์ อืม ผมไม่จืดนะครับผมผมจะชื่อจืดแต่ผมไม่จืดเพราะผมมีไทยประดิษฐ์ไม่ใช่นะครับ อ่ะมาขั้นตอนแรกก็คือเราจะทำอะไรดีเราจะมาสำรวจแมปหรือเปล่า เจอหน้าจืดยกปืนมาเชิม ส่งตังมาดีๆทำหน้าบึ้งนะเออเยี่ยมนะ มันก็จะโดนซัดนะ อย่าทำอะไรผมเลยพี่ ไม่ทำหรอกฉันจะยิงนายไส้ไหลฮะเพราะฉันชื่อจืดแต่ฉันไม่จืดอืม ก็จะเหมือนแบบเราต้องหาเก็บตังค์เฮ้ยพอครัวลิเจอเจอครัวลิ เจอไทยประดิษฐ์หน่อยแห้ง น็อก ซ้ำ เดี๋ยวลืม <laughs> ลืมชักแม็กโอ้โหปืนลั่นปืนลั่นเอาไปหนึ่งแม็กอืมเป็นไง เป็นไงเฮ้ย มาเจอตู้ เอ ที เอ็ม จืดนี้จืดหิวตังจืดเอารองเท้ากระทืบกระทืบเลย นี่ พัง พังพังโอ้โห โอ้โหพังแล้วมีตังออกมาท่านผู้ชมอืมเก็บ เก็บนี่นี่คือวิธีหาตังค์กับเด็กช่าง อืม เพื่อนมาปล้นเฮ้ยโหเจอคู่อริจืด จืดเจอคู่อริ จืดชักแม็ก เฮ้ยเหยียดแม่พอทุกสถาบัน ใครมาพ่นแถวนี้วะเนี่ยอย่าให้จืดรู้นะว่าใครมาพ่นแถวนี้เดี๋ยวจะตบหัวให้หัวเกรียนหัวแตกไปเลย อืมอันธพาลต้องหันซ้ายหันขวามองเช็คเช็ค เช็คเช็คประโดนจ้วงนี่พ้นพ้นทับไปสีน้ำเงินอะไรไม่เท นะครับพ้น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 นี่ต้องสีดำพอทุกสถาบัน ปั๊บเก็บแมกกาซีนบัม โอเคแม็กเต็มเหนียวเต็มตุ้มเต็มตุ้มเตรียมยิงตุ้มตามบะเริ่มเพิ่มได้เลย เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ยเหมือนธนาคารนะผู้ชม บับ ไม่ร้านเกมร้านเกมไม่มีคนอยู่จ้วง จ้วงไม่มีคนอยู่ผมจ้วงครับนี่ทุบ ทุบโอ้โห รวยรวย รวยท่านผู้ชมอิ่มมีอะไรทำบ้างเอ้ยขนถุงขยะได้ด้วย อย่าให้ใครรู้นะว่าเราเก็บขยะเอ้ยได้แล้วมาท่านผู้ชมบึ๊บ ไม้ตาบองไม้ตาพดลูกผู้ชายไม้ตาพด ลูกผู้ชายไม้ตาพด มาไม้กับปืน ไม้ไม้ทุบหัวหน่อยเป็นไงหืม ไม้กับปืนไม้กับปืนเจอไม้ทุบหัวหน่อยอืมอืม ห้าวกันจังเนี่ย เจอไม้ทุบหัวหน่อยนะเว้ย เฮ้ยไอ้จืด เฮ้ยท่านผู้ชมเบื่อ ผมตาย เฮ้ย ตายทีเปลี่ยนทรงผมเลยไม่ใช่นะครับนี่คือจืดถอดหมวกมังอาจมังอาจขาจืด อืม อย่างนี้ต้องมีงานแก้ เฮ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจทำอะไรเพื่อนผม คุณตำรวจเออ เออ เออผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วอืม บะ เหมือนคุณตำรวจแม็กจะหมดท่านผู้ชม ต้องไล่แหละ คุณตำรวจอยู่ไหน ไอเด็กเจียมเจียมส่งตังมา เอ้ยเอ้ยคุณตำรวจ โดน เจอไทยไฟเจอไทยไฟหน่อยท่านผู้ชมอืมอืม ตบหัวเกียน ตบหัวเกียนแป๊ะแป๊ะเออ เอ้ยพี่สิงห์โอ้โหพี่สิงห์วิ่งก่อนเลยอืม โอ้โหตีกันโบ๊ะบะสะเบอะเบอะ ยิงกันโหดไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยมาเจอคู่ลิ อืม น็อก เป็นไงพี่เบิ้มเจอโหดไหม อืม มันตายแล้วพี่ เจอขอ เอ้ยลุงเสมียน สวัสดีไอ้จืดกูมีกระเป๋าให้มึงไปส่งของ เดี๋ยวกูจะให้ตังค์มึง โอเค โอเคพี่ อืมพี่สมให้ผมเอาของไปส่งนะครับท่านผู้ชม แล้วแต่กระเป๋ามาแล้วต้องเอาของไปส่งเพื่อรับตังค์จากพี่สมหมายเฮ้ยสมชายไม่ใช่ นี่ตอนนี้เรากำลังเป็นเด็กเดินนะครับท่านผู้ชมอือหือหิ้วกระเป๋า ส่งของอืมนี่แหละวัยรุ่นสร้างตัว เอ้ยเมื่อเจอครัวลิอย่านะ ขอส่งของก่อนโดยพี่สมชายเคกนะเว้ยกูเด็กเดินพี่สมชายนะเว้ย อ่ะส่งของปั๊บเอาของมาส่งครับโอ้โหได้ตังค์มาเบิ่มเบิ่ม สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ โอ้โหโอ้โหพวกมันเยอะพวกมันเยอะมันควักซามาโต้มา จืดจืดป้องกันตัวอืมเฮ้ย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  มันทุบจืดมันทุบจืดนี่หลบ จุก จุก คิดจะทำหรอ หืม เล่นบิดคนเล่นเล่นผิดคนหรือเปล่าหืม หืมตบสั่งสอนเลยตบสั่งสอน ยังไม่มีอะไรเลย เอ้ยเจอไอ้เด็กอ่อนดอย เอ้ยน้องส่งของมา ผมไม่มีอะไรเลยพี่อืมส่งมาไอ้จืดซะดีๆในกระเป๋ามึงอ่ะอืมเอาไปนี่ มันให้อะไรเรามาพลังใบกินเลยท่านผู้ชมบึ๊บอืม อืมโดบโดบแล้วมีพลังโอ้โห พี่สมพงษ์ส่งงานครบและไม่มีรายงานอะไรให้เราทำเลย นี่อะไรเนี่ยเอ้ย พลังใบ อืมพลังใบ ชมซื้อยับยับเฮ้ยเสียงอะไรใครทอดอะไรเนี่ย นี่มันเลยเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่ เฮ้ยไม้ละห้าสิบบาท น่าอร่อยจริงชิมนี่อืม อืมอร่อยมามาท่านผู้ชม เราเลอะเทอะเยอะแล้ว ทัวร์เมืองนี่มีอะไรให้เราทำต่ออีกบ้างนะท่านผู้ชม เอ้ยคนปล้น คนปล้นร้านเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรบ้างเนี่ยเอ้ย เอ้ยปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออกเดี๋ยวเสียงคนปล้นร้านคนปล้นอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้ยปล้นธนาคารเหรอไอ้ปล้นธนาคาร เอ้ยไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผม อืมเขาปล้นธนาคารผมปล้นนี่ร้านเกม บะทุบทุบ นี่มันกล้าลดมือลงเหรอ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ใครบอกเองยกลดมือลงอืม นั่นแหละแล้วส่งของมาด้วย สุดยอดอืมมันให้อะไรเรามาบัฟ อืม ขนมแกมมี่โอ้โห เลยเจอครัวรีท่านผู้ชมผมซื้อพลังใบมาเมื่อกี้นี่อืมกินพลังใบ กินพลังใบพลังใบแล้วคึก คึกคึก อืม กินใบกระท่อมแล้วคึก อืมยิง ยิงแล้วจ้วงจ้วงยิงแล้วจ้วง แล้วจ้วงอะไรนะผู้ชม ยิงแล้วจ้วง ยิงน็อกไปหนึ่ง จ้วงจ้วงต่อจ้วง จ้วง ชัก นอนไปซะ อืมกินพลังใบแล้วไอ้จืดมันคึก อืมซ้ำ ซ้ำใจให้รอดอืม กล้ามาเล่นกับจืดบางปะกงน้ำขึ้นน้ำขึ้นลงลงเคยรู้จักไหมนี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอืม แล้วก็ยัดแม็กรออุ้ยพลังใบนี้มันดีจริงท่านผู้ชมนี่ กินแล้วคึก ไฮเวทกระสุนมีค่าอย่ามาซ่าเอ้ยไม่ใช่นะครับ นี่เหมือนร้านส่งส่งของเนี่ยผู้ชม อืมปนปนส่งของส่งน้ำ map นี้ก็เป็น map คนไทยสร้างนะครับท่านผู้ชมเออ map คนไทยเราสร้างแล้วเนี่ย โคตรเท่ map อันธพาลอันธพาลครองเมืองอย่างกับโฟคิง ตอนนี้ไอ้เจิดก็เก็บเต็มที่เต็มหอมรอมริบ รวยนะครับตอนนี้รวยนะครับฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นตังเรานะครับท่านผู้ชมเอ้ยนี่อะไรเนี่ย เอ้ยร้านค้าป้าสมศรี สวัสดีป้าสมศรีไม่มีอะไรมากไอ้จืดจบมาแล้วเลยใช่ครับป้าบอกมีมีดฉลามมาฝากป้าด้วยขอตังค์ส่งผียกมือเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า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 กดยกเรียกตำรวจเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเลือด เอช พี ซื้อซื้อ ซื้อนี่ป้าเรียกตำรวจไม่สนครับไปแล้วอืมเฮ้ยนี่อะไร black market เฮ้ย เจออลิ เจออลิในร้านปืน เล่นเลยครับเล่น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 ไปไหนไปไหนไปไหนนอน จ้วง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 ตาย ปน ไอ้นี้จะเป็นเหมือนแบบร้านปืนนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้มีทั้งปืนกลมีทั้งปืนลูกซองปืนพก โอ้ยโคตรเท่นี่อะไรเนี่ย พี่ดำพี่ดำขายปืนเหรอพี่ดำเห็นอะไรมือผมไหมยกมือขึ้นส่งของมานี่ปล้นแล้วเราเริ่มมีอิทธิพลนะครับท่านผู้ชม ปล้นคนโหงคนโหดเราก็ไม่เว้นนะครับอืม บับ อืมไอ้แดงจะปล้นแม่สมศรีเหรออืมไอ้จืดจะปกป้องแม่สมศรีเองอืมไอ้จืด จืดจะปกป้องแม่สมศรีเองไม่เป็นไรนะแม่สมศรี จ้วงจ้วงจ้วงอย่างเดียวนี่โดนตุ๋ยเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยแม่ เรียบร้อยเรียบร้อยจืดโดนเล่นครับจืดกินขนม อืมกินขนมที่เด็กน้อยให้มา จืดกินแล้ววิ่ง จืดกินแล้ววิ่งไป หรือเปล่า ดักใครอู้มันดักตีมันดักตี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเราจะตายท่านผู้ชม เราจะตายโอ้โหหัวแตกหัวล้างข้างแตก กินยากินยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดแล้ววิ่ง พลังใบต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้พลังใบ มันตบพี่เป็นเด็กเหี้ยเลยท่านผู้ชม มาดิ โอ้โห ปากไอ้จืดแดงเจ็บหมดแล้วไอ้จืดจะไม่ยอม ไอ้จืดจะไม่ยอม อืม โอ้โหท่านผู้ชม ดูมันทำไอ้จืดมันทำไอ้จืดปากแตกเหลือดังไหล อืมจืดต้องกินพลังใบ งำอืมหายท่านผู้ชมแค่นี้พอ ไม่ต้องรักษาอะไรมาก อืม มาต่อไปนี้ใครจะห้าวกับจืด คิดดีๆ คิดดีๆ โหเดี้ยงเลยว่ะท่านผู้ชม เดี้ยงเลยว่ะคอมโบนี้มันสุดจริงๆว่ะ มามา จืดไม่กลัวใครแล้วจังหวะนี้ เอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าอยากให้พี่ทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับสำหรับนี้ ไปก่อนนะครับอืม จืดหวัดดีหวัดดีอืมไปแล้วบ๊ายบายเออ ไป
It's the motherfucking Eagle Double G.